สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาพูดถึงเรื่องของทีมชาติไทย ที่หลายๆคนก็น่าจะรู้ผลกันแล้วนะครับว่าในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ที่ทีมชาติไทยชิงกับทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งก็เป็นทีมชาติไทยที่เอาชนะไปได้แบบเหนือๆนะครับ สี่ศูนย์ ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทีมชาติไทยวันนี้คือเล่นดีกันทุกคนนะครับ เล่นโดดเด่นกันมากๆ และในคลิปนี้แอดก็ได้นำความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียน หลังได้เห็นฟอร์มทีมชาติไทยถล่มเอาชนะทีมอินโดนีเซีย ซึ่งมีผู้เล่นที่อายุน้อยหลายคนนะครับ มาชมคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็ได้บอกว่า ใช่ประเทศไทยอยู่คนละระดับแล้ว ฉันอยากจะชนะทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆ แต่ฉันไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าจะเอาชนะประเทศไทยได้ คอมเมนต์ที่สองนะครับ ก็ได้บอกว่า ตอนนี้ชินแตยังคงรู้แล้วว่าศักยภาพของไทยแลนด์ที่แท้จริงเป็นอย่างไร ชินแตยังเองก่อนเกมก็ไม่กลัวทีมชาติไทยนะครับ ออกมาบอกอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่า ขอบอกเลยชนาธิปนายสุดยอดมากจริงๆ โอ้โห นัดนี้ต้องใช้คำว่าโคตรสุดยอดนะครับ ชนาธิปคือยิงสองประตูในในสอง สองนัดแล้วนะครับ คือรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศ คือนัดนี้ก็ยิงลูกแรกสวยมากๆนะครับ ให้ชนาธิปตอนนี้ยิงไปสี่ลูกแล้ว ซึ่งเท่ากับธีรศิลป์นะครับ ถ้าใครยิงอีกลูกหนึ่งก็น่าจะได้ดาวซันโวแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่า ไทยชนะได้เพราะอะไร ทีมชาติอินโดนีเซียอายุ ยี่สิบสาม พบทีมชาติไทยอาวุโส เป็นเรื่องปกติหรือไม่ที่ทีมชาติอินโดนีเซียจะเสียการครองบอล ก็อย่างที่เอสบอกนะครับ ทีมชาติอินโดนีเซียใช้ผู้เล่นรุ่นประมาณอายุ ยี่สิบสาม ปีนี่แหละครับ คือมีผู้เล่นที่อายุเกินไม่กี่คน ก็ถือว่าชุดนี้ก็เป็นชุดอีกน่ากลัวชุดหนึ่งนะครับ อนาคตอาจจะไม่แน่นะ อาจจะเป็นหนึ่งทีมที่สุดยอดก็ได้ในอาเซียนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าไทยแลนด์เจ้าแห่งอาเซียนตัวจริง คอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าชินแทยังเปลี่ยนอินโดนีเซียจากทีมที่อ่อนแอให้เป็นทีมที่แข็งแกร่ง คุณทำได้ดีมาก หลังจากที่ชินแทยังเข้ามาอินโดนีเซียก็มีเริ่มมีมาตรฐานของการเล่นนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่าเป็นเกมที่ง่ายเหมือนกับการซ้อม ทีมชาติไทยเล่นดีนะครับ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ทีมชาติไทยเล่นดี เล่นดีกันทุกคนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าฉันเป็นคนชาวอินโดนีเซีย แต่ฉันไม่แน่ใจว่าอินโดนีเซียจะชนะเพราะอินโดนีเซียมีผู้เล่นอายุน้อย ไทยมีผู้เล่นอาวุโส ดังนั้นความคิดถึงจะแตกต่างกันออกไป แต่ฉันหวังว่าชาวอินโดนีเซียจะชนะ ก็เป็นแฟนชาวอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่าชนาธิปคือผู้เล่นท็อปเอเชีย ฟอร์มดีครับชนาธิปถือว่าเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้ดี ก่อนที่จะไปเล่นเจลีก คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่าดูครึ่งหลังอินโดนีเซียยังมีโอกาสยิงประตูได้ดี ครึ่งหลังเนี่ยอินโดนีเซียมีจังหวะสวนมาบ้างครับ แต่ก็จบไม่ได้เองนะครับ คือมีจังหวะหลุดแต่ก็ทำไม่ได้นะครับอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับก็ได้บอกว่า ชนาธิปสงกระสินแนวรุกจากเจลีกยังคงยอดเยี่ยมเสมอ ยอดเยี่ยมครับชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าชินแตยังได้รู้ถึงความเก่งของไทยแลนด์ ต่อมาครับได้บอกว่า ขอให้โชคดีไทยแลนด์ ต่อมาครับ อินโดนีเซียคงจะเป็นรองแชมป์ แอดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ น่าจะเป็นรองแชมป์ ต่อมาครับได้บอกว่านักเตะชาวอินโดนีเซียทุกคนสู้เต็มที่ทำได้ดี แต่คุณแพ้เพราะหัวหน้าโค้ชของคุณเอง อย่างที่บอกไป ทีมไทยไม่มีอะไรพิเศษ เราแค่เอาของพิเศษมาให้คนเกาหลีใต้เท่านั้น สปิริตทีมชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าไทยยังเก่งที่สุดในอาเซียน คุณเล่นดีมาก อินโดนีเซียเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้ปาฏิหาริย์และมีผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นเด็กเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขา เราจะไม่โทษผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะทันเกมนะครับ ผู้ตัดสินเกมนี้คือจังหวะที่สมควรแจกก็แจกใบเหลืองนะครับ ไม่เหมือนนัดที่เจอกับเวียดนาม ที่แจกยากมากนะครับใบเหลือง คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย ฉันเป็นคนชาวอินโดนีเซีย ฉันไม่มีความคาดหวังสูง ฉันก็เลยไม่ผิดหวัง เพราะทีมไทยเป็นรุ่นพี่ที่ดี ในขณะที่อินโดนีเซียยังคงเป็นรุ่นน้อง เมนต่อมาครับได้บอกว่านักเตะอินโดแทบไม่มีประสบการณ์ ผมคิดว่าอีก สองถึงสาม ปีทีมนี้จะแข็งแกร่งมาก แมตช์นี้จบเกมผู้เล่นอินโดเหนื่อยเกินไปขาดพลังงาน ฉันเข้าใจได้เพราะเกมที่เล่นกับสิงคโปร์มายาวนาน แต่เล่นสะอาดและต่อสู้อย่างเต็มที่ จะบอกว่าอายุ ยี่สิบสาม อินโดนีเซียเป็นหนึ่งในทีมเต็งของแชมป์เคารพประเทศอินโดนีเซีย ค่อนข้างยาวนะครับคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมาครับได้บอกว่าให้เกียรติอินโดนีเซียอย่ายอมแพ้ ทีมเลือดหนุ่มของคุณเล่นได้ดี พวกเขาอายุเพียงแค่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ในอีก สองถึงสาม ปีคุณจะมีทีมที่แข็งแกร่งมากแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวนะครับอินโดนีเซีย อีกไม่เกิน ห้า ปีก็ชุดนี้แหละครับที่จะต่อกรกับไทยในอนาคต และคอมเมนต์สุดท้ายครับที่แอดเลือกมาให้ชมกันนะครับ ก็ได้บอกว่าผู้เล่นของอินโดนีเซียส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่ง ผมเชื่อว่าอนาคตของอินโดนีเซียจะแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งนะครับอินโดนีเซียอาจจะแข็งแกร่งในอนาคต ซึ่งผู้เล่นอายุเฉลี่ยก็ประมาณไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ ถือว่าเล่นได้ดี แต่ทีมไทยก็เล่นได้ดีมาก ต้องบอกว่ามากมากๆนะครับ เล่นดีทุกคน ผมชอบคนหนึ่งคือชอบฟิลิปโรเลอร์นะ คือแกเติมเกมได้อย่างมันมากนะครับ แกเติมเกมขึ้นลงขึ้นลงแบบสุดจริงๆ คือวิ่งไม่มีหมด ซึ่งเกมนี้มาโนโพกิ้งก็ได้เปลี่ยนตัวหลักที่เจอกับเวียดนามประมาณ สามสี่ คนนะครับ ไม่มีทั้งธีราทร ทอมเบีย สารัตอยู่เย็น ซึ่งก็ถือว่ามาโนโพกิ้งรู้จักผู้เล่นชาวไทยเป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับที่พูดถึงทีมชาติไทยในเกมที่ถล่มอินโดนีเซียไป สี่ศูนย์ ส่วนคลิปนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคอมเมนต์แฟนบอลแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ